ค่ะครูดิวกลับมาแล้วนะคะหายไปนาน วันนี้ครูดิวไปเจอโฆษณาใน Facebook นะคะของเพจที่ชื่อว่า eZoo eZoo นะเขาโฆษณาขายรถแบบไฟฟ้านะคะไม่ใช่รถที่ใช้น้ำมันแต่ใช้ไฟฟ้า ทีนี้ครูเห็นคำโฆษณาของเขาแล้วครูก็นึกสนุกอยากจะอ่านให้นักเรียนฟังดูนะคะจะลองเลียนแบบการสำเนียงการอ่านท่วงทำนองการอ่านของคนที่เขาแบบถ้าสมมติว่าเขาอ่านเป็นโฆษณาทีวีหรือโฆษณาทางวิทยุอย่างเงี้ยเขาจะอ่านยังไงนะคะครูดิวจะลองอ่านให้ฟังโอเค alright let's go. Get hold of an electric vehicle in no time whatsoever. It couldn't be easier to go electric with our pay-as-you-go car subscription, providing you with a vehicle for one month or three months. Our huge selection of brands and models ranges from the tiny Volkswagen E up to the super cool Tesla Model three, so we've got something for everyone. With ten years of experience, we know what matters to you, so there's no need to worry about insurance, road tax, or maintenance. All you need to do is choose your car and your term. We've got everything else covered. The best selection of cars are in stock and available now. Inquire today. อืมนะคะครูก็จะลงกก็จะอ่านประมาณนี้ <laughs> นะคะอยากให้นักเรียนลองอ่านกันดูก่อนนะคะแล้วก็ดูซิว่าเข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนบ้างนะคะแล้วก็ครูจะเอามาสอนให้อีกที มันมีสำนวนอ่าเดี๋ยวครูจะขอชี้ให้ให้เห็นนะคะมันมีคำนี้ get hold of แล้วก็สำนวนแบบเนี้ย it couldn't be easier to ตรงไหนอีก what matters to you แล้วก็ we've got everything else covered อันเนี้ยนะมันเป็นสำนวนที่ครูครูคิดว่ามันเป็นฝรั่งฝรั่งมากๆเลยนะคะฝรั่งเขาใช้กัน แล้วก็ถ้าเราคิดเป็นภาษาไทยแล้วแปลไปเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะไม่ได้คำพวกนี้นะสำนวนพวกนี้เราจะได้ต่อเมื่อเราไปอ่านสิ่งที่เจ้าของภาษาเขาเขียนเขาใช้นะคะในฐานะที่คนไทยเรียนภาษาอังกฤษครูคิดว่าการเรียนรู้ว่าฝรั่งเขาเขียนอะไรกันยังไงแล้วเข้าใจสิ่งที่เขาเขียนโดยไม่จำเป็นจะต้องไปคำนึงว่าจะแปลภาษาไทยได้หรือเปล่าเนี่ยนะมันสำคัญกว่าการที่เราจะรู้ว่าเราจะพูดยังไงเราคิดเป็นภาษาไทยแล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงนะนะเข้าใจไหมนะคิดแบบฝรั่งเข้าใจสิ่งที่ฝรั่งพูดแล้วฝึกพูดตาม ครูคิดว่าสำคัญกว่าการที่เราจะมานั่งเรียนรู้ว่าเราจะแปลสิ่งที่เราคิดเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง โอเค <laughs> คงจะไม่ซับซ้อนเกินไปนะคะนักเรียนหลายคนคงจะเข้าใจเรียนกับครูดิวมาแล้วสักพักแล้วคงจะเข้าใจว่า approach ของการเรียนภาษาอังกฤษของครูเนี่ยเราจะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษอย่างที่มันเป็นกันนะคะไม่นั่งไม่ใช่แบบมาเรียนว่าเออถ้าหนูจะคิดอย่างเงี้ยภาษาไทยหนูอยากจะพูดภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไงดีคะมันก็ได้อะนะแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ฝรั่งภาษาอังกฤษมันกำเนิดนะคะภาษาอังกฤษมีจุดกำเนิดมาจากการที่ฝรั่งเขาคิด เราก็ต้องไปเรียนว่าเขาคิดยังไงเขาเขียนอะไรกันยังไงเขาพูดอะไรกันยังไงนะคะลองอ่านดูอีกครั้งอ่ะนะ capture หน้าจอนี้ไปนะหรือใครจะนึกสนุกอยากจะเอาลองไปอ่านเป็นแบบโฆษณาก็ได้นะถ้าเป็นเราเราจะอ่านยังไง Okay guys, bye.